โอเคครับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำอุปกรณ์นะครับในเครื่องยนต์ common rail นะครับของ ISUZU นะครับ ISUZU รุ่นนี้นะครับไฮเทคนะครับเป็นเครื่อง 2.5 ของ 2.5 4JK1 นะครับ TC Turbo ส่วนประกอบสำคัญในเครื่องยนต์ common rail รุ่นนี้ เนี่ยมีอะไรบ้างนะที่สำคัญที่อยากจะให้รู้จักก็คือ ถ้าเป็นในระบบเชื้อเพลิงก็คือจะตัวที่ 1 ก็จะเป็น ปั๊ม common rail นะครับชุดนี้เป็นปั๊ม common rail นะครับปั๊ม common rail แล้วก็ชุดนี้เป็นรางนะครับ ราง common rail ชุดนี้นะครับเป็นราง common rail แล้วก็ถ้าจะเป็นอุปกรณ์และเซ็นเซอร์ก็ถ้าอยู่ด้านนี้ก็คือ ที่ติดอยู่กับปั๊มตัวนี้ก็เป็น SCV valve นะครับนะ SCV valve ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ในการควบคุมน้ำมันนะครับควบคุมน้ำมันปริมาณน้ำมันที่จะไหลเข้าปั๊ม นะปั๊ม common rail แล้วก็ตรง ปั๊ม common rail ปุ๊บตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งที่ติดตั้งอยู่ก็คือเป็น ข้างในนะครับข้างในตรงนี้นะครับ นะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจวัด เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ ติดอยู่ปั๊มนะครับ นะในส่วนตรงนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นที่ราง common rail ที่ราง common rail ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดแรงดันรางนะครับ นะวัดแรงดันภายในรางว่าตอนนี้แรงดันเท่าไหร่ นะแรงดันในรางเท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเกิดแรงดันในรางเกินปุ๊บก็จะมีตัว ระบายแรงดันนะครับนะเราเรียกว่า pressure limiter หรือวาล์วระบายแรงดันไม่ให้แรงดันเกินตาม limit ของรถในแต่ละรุ่นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปครับที่เราจะแนะนำต่อไปถ้าเปิดฝาครอบขึ้นมาเนี่ย เราก็จะเห็น ส่วนประกอบ นะครับ ส่วนนี้ที่เราเห็นตัวนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับเซนนี้เป็น เซนเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับ เซนเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่ง หรือลิ้นปีกผีเสื้อนั่นเองนะครับ เซนเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งซึ่งประกอบหน้าที่ก็มีหน้าที่ปิดและเปิดให้อากาศไหลผ่าน อากาศไหลผ่านเข้าในเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็น EGR valve นะครับ EGR valve ตัวนี้ก็คือเป็น อุปกรณ์ที่ ควบคุมนะแก๊สไอเสีย นะควบคุมแก๊สไอเสียบางส่วน เพื่อนำกลับมาเผาไหม้ใหม่เพื่อลดมลภาวะนะครับ ส่วนนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดแรงดันบรรยากาศนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการตรวจจับ ว่าแรงดันบรรยากาศณตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับในของรถยนต์นะส่วนนี้นะครับ ส่วนต่อไปนี้เป็นหัวฉีดนะครับเนี่ยหัวฉีดก็มีปลั๊กนะมีปลั๊กหัวฉีดนะครับมีปลั๊กหัวฉีด แต่ละหัวทั้งหมดก็มี 4 หัวนะครับ ส่วนนี้นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้ตัวต่อไปกันนี้เป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็น นะอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นก็คือทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นอุณหภูมิขนาดเท่าไหร่นะครับ ปริมาณเท่าไหร่อุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับ ส่วนต่อไปเซนนี้ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์วัด เซ็นเซอร์ในการตรวจวัด มุมเพลาข้อเหวี่ยงนะโทษทีครับมุมเพลาลูกเบี้ยวเซ็นเซอร์วัดเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ทำหน้าที่ตรวจเป็นตัวบอกตำแหน่งว่าตอนนี้ ตำแหน่งศูนย์ได้บนอยู่ที่ ตำแหน่งไหนแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตัวต่อไปครับตัวนี้ก็เป็น Air 4 นะครับ Air 4 ก็จะทำหน้าที่ในการ วัดปริมาณอากาศนะครับที่ไหลเข้าในเครื่องยนต์ และก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอากาศเพราะฉะนั้นตัวนี้ชุดนี้มีเซ็นเซอร์อยู่2ตัวรวมด้วยกันนะครับ ส่วนต่อไปครับ เซ็นเซอร์ อยู่ใต้นี้นะครับอยู่ใต้ข้างในเนี่ยอาจจะมองลำบากนิดนึงอยู่ใต้มอเตอร์สตาร์ทเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์มุมเพลาข้อเหวี่ยง ซึ่งตรวจจับการหมุนเพลาข้อเหวี่ยงนะครับของ มุมเพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ถ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้เสียนี่รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ และส่วนอุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดนะครับในของรถเครื่องยนต์ ISUZU อีกตัวนึง เซ็นเซอร์ตำแหน่งขาคันเร่ง นะครับเซ็นเซอร์ตำแหน่งขาคันเร่งก็ทำหน้าที่ในการบอกตำแหน่งการเหยียบคันเร่งของผู้ใช้รถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือกล่อง ECM นะตัวนี้จะทำหน้าที่ในการควบคุม นะควบคุมการทำงานทั้งหมดของรถยนต์นะครับว่า ให้เครื่องยนต์ทำงานได้ไม่ได้ก็คือตัวนี้นะครับหัวใจสำคัญ